Hello everyone, welcome back to MALISA Thailand BURIRAM. สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันจันทร์วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้เวลาตีห้าห้าสิบนาที วันนี้ตื่นเช้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวอาบน้ำนะคะ วันนี้จะไปรับ vaccine ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวมาคุยต่อค่ะ ได้บัตรคิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวเรารอเวลา ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้านะคะ ห้านาที
เป็นอาการที่อาจจะเล็กน้อยเนาะหายเองได้นะคะ ฉีดวัคซีนให้ทราบคร่าวๆนะคะวันนี้นะคะ อาการข้างเคียงที่รุนแรงที่ต้องกลับมาพบแพทย์นะคะ อาการข้างเคียงที่รุนแรงที่ต้องกลับมาพบแพทย์หนึ่งให้สังเกตตัวเองเนาะ อาการแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ยกยกแขนอย่างเงี้ยไม่ไหวนะคะ แล้วก็ยกอย่างนี้ไม่ไหวเลยนะชาชาชานี่ยังพอทนได้อย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยหายได้เองนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ท่านยกแขนไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ อ่อนแรงครึ่งซีกร่วมกับปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ ท่านกลับมาหาหมอนะคะ เป็นอาการทางระบบประสาทนะคะ
รอดูอาการ สามสิบ นาทีค่ะ
ที่ต้องกลับมาหาหมอเนาะ อาการพวกนี้ให้รีบกลับมาหาหมอเลยเนาะ แขนขาชาอ่อนแรงหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว หรือรู้สึกหอบเหนื่อย
เรียบร้อยค่ะ กลับบ้านได้ <laughs> พร้อมกลายร่างแล้วนะคะ ทั้งสองคน ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆค่ะ เดี๋ยวรอเข็มสองนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้ไปฉีดมาแล้ว แล้วก็ผ่านไปตอนนี้ประมาณ สามชั่วโมงได้แล้วค่ะ หลังจากที่ฉีดนะคะ ทุกอย่างยังปกติดีค่ะ เดี๋ยวเรามารอผลตอนเย็นนะคะ ว่าจะมี side effect อะไรไหม ผ่านไปครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา นะคะ ผลข้างเคียงนะคะก็จะมี ปวดหัว สำหรับตัวของมาริสานะคะก็คือ มีอาการปวดหัว ไม่เวียนหัวไม่คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ไม่มีไข้ แต่แบบ เป็นฟีลเหมือน ง่วงนอน แล้วก็หิว คือหิวตลอด กินอิ่มแล้วแต่ก็แบบอยากกินอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปวดหัวก็เลยอ่ากินเป็นพาราเซตามอลไปสองเม็ดนะแล้วก็นอนเลย อ่าเช้ามาก็รู้สึกเหมือนจะมีไข้นะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีไข้แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบ power โอเคทุกอย่างโอเคมาก มันเหมือนเหมือนอาการลักษณะคล้ายๆเราฟื้นตัวจากไข้อะ เหมือน คล้ายๆแบบนั้นคล้ายๆเหมือนเราเราฟื้นตัวจากจากการเป็นไข้อะค่ะ สรุปก็คือ ไม่มีเอฟเฟกต์ข้างเคียงอะไรร้ายแรงค่ะสำหรับตัวมาริสานะคะแต่สำหรับคนอื่นก็คือ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อ่าคือมาริสาเองปฏิบัติตัวแบบนี้หลังจากที่ฉีด vaccine มาแล้วนะคะก็ ไปทานข้าวคือทำทุกอย่างปกติเลยแต่ว่าเว้นระยะการดื่มกาแฟ อ่า คือปกติแล้วเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะดื่มกาแฟเลยเป็นตอนเช้านะคะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเฉพาะเมื่อวานที่ไปไปฉีด vaccine นะคะคือก่อนก็ไม่ได้ดื่มแล้วก็กลับมา ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงก็ไม่ได้ดื่มนะคะ คือหลังจากนั้น สี่ห้า ชั่วโมงถึงถึงมาดื่มกาแฟเพราะว่ารู้สึกว่า พอเราไม่ดื่มกาแฟแล้วเราปวดหัวเนาะ ทีนี้พอเราดื่มกาแฟแล้วเราเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ดีขึ้นคือคือมันไม่ใช่ ประเด็นแล้วมันอาจจะเป็นเพราะ side effect ของ vaccine นะคะปวดหัว แต่พอเราได้กินข้าวแล้วก็ทานพาราเซตามอลไป มันก็รู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็พักผ่อน ก็นอนตั้งแต่ ห้าทุ่มนะคะจนถึงสิบโมงเช้าเลยคือเป็นแบบ อารมณ์ lazy อะอารมณ์ขี้เกียจน่ะ นั่นแหละแล้วก็ตอนนี้คือ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้าแล้วตื่นมารู้สึกโอเคค่ะสดชื่นเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็ไปหาอะไรทานแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวรอเข็มสองนะคะคลิปต่อไปเราจะมาอัปเดตกันค่ะ สำหรับเข็มแรกนะคะ ผ่านฉลุยค่ะสบายๆสำหรับใครที่ ไปรับ vaccine มาแล้วมีอาการเป็นยังไงบ้างก็ลองมาอัปเดตกันใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเข็มสอง